สวัสดีครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะครับมาพบกับลำโพง audio pro bt5 อย่างที่เห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับเป็นลำโพงที่ผมได้ใช้งานมาอยู่ระยะหนึ่งนะครับพร้อมๆกับตัวของที่เป็นตัว Portable ที่ทำไปก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของ พี ไฟว์ นะครับตัวของ bt5 เนี่ย character ที่ผมใช้งานจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งพอเห็นรูปร่างหน้าตาตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนที่เคยดูผมตอนที่ทำกับตัวลำโพง audio pro t3 Plus ก็จะงงๆว่าเฮ้ยมันจะเหมือนกันไหมนะครับเพราะว่าดีไซน์โดยรวมเนี่ยมันเป็นตู้สี่เหลี่ยมเหมือนเหมือนกัน แล้วก็ต่างกันเรื่องดีไซน์แค่นั้นหรือเปล่าเนี่ยวันนี้เอาตัวนี้มาให้ดูพร้อมๆกับที่จะอธิบายนะครับว่าตัวของ bt5 กับตัวของ t3 Plus ก่อนหน้านี้เนี่ยมันแตกต่างอะไรกันบ้างครับว่ากันครับ สำหรับลำโพง audio pro bt5 อย่างที่เห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยประทับใจตั้งแต่ตอนที่ผมได้ของมาแล้วผมแกะกล่องออกมาเลยนะครับ ซึ่งผมเท่าที่ผมจำได้เนี่ยผมน้อยครั้งมากที่ผมจะพูดถึงตั้งแต่แกะกล่องว่าผมชอบอตรงนั้นนะครับ ซึ่งตัว bt5 เนี่ยสิ่งที่ผมชอบตอนที่แกะกล่องเนี่ยอันเนี้ยอยากบอกจริงๆสำหรับคนที่จะซื้อตัวลำโพงตัวนี้แล้วเป็นคนที่ชอบกลิ่นไม้ชอบความไม้ไม้เนี่ยอันเนี้ยตอนแกะกล่องอยากให้ตั้งใจค่อยๆละเมียดนิดนึงเพราะว่าพอเป็นลำโพงที่มันมีส่วนประกอบที่เป็นไม้เนี่ยพอมันอยู่ในกล่องอ่ะมันก็จะเป็นกลิ่นไม้ที่มันอัดแน่นออยู่ในกล่องก่อน พอเรากลิ่นมาเนี่ยพออากาศมันลอยขึ้นมาฟุบมันทำให้เราจะได้กลิ่นไม้ไม้กลิ่นแบบความไม้ความธรรมชาติอะลอยปะทะหน้ามาเลย อันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบในเบื้องต้นเลยครับ ซึ่งตัวไม้ของเขาเนี่ยเขาจะ top เป็นไม้ทั่วไปนะครับ แล้วก็ทำสีเป็น สาม สีก็คือเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลอ่อน แล้วก็ของผมเนี่ยที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นตัวสีน้ำตาลเข้มที่เรียกว่าตัวสีแบบสีแบบวอลนัทแบบนี้นะอ่านี่ผมให้ดูก่อน เขาจะ top มาทางด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างด้วยส่วนด้านข้างกับด้านหน้าเนี่ยอย่างที่เห็นกันเนี่ยก็คือเขาจะเป็นบุด้วยผ้านะครับ ตัวหน้าลำโพงจริงๆเนี่ยของเขาจะอยู่ทางด้านหน้าอย่างเดียวนะครับดีไซน์โดยรวม ผมว่าถ้าเป็นคนที่เคยดูกับตัวของ t3 Plus ก็จะคล้ายๆกันเป็นตู้ตู้สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ สิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือถ้าเป็นตัวของ t3 Plus เขาก็จะมีกำลังขับของลำโพงเนี่ยตาม spec sheet เนี่ยจะมีน้อยกว่าตัวของ t3 Plus จะมี ยี่สิบห้า วัตต์ ส่วนตัวเนี้ยตาม spec sheet เนี่ย bt5 จะมีกำลังขับที่ สามสิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็สิ่งแตกต่างถัดมาอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวของ t3 Plus เนี่ยเขาจะมีแบตเตอรี่ในตัว ส่วนตัวของ bt5 ตัวเนี้ยจะไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับจำเป็นที่เราจะต้องต่อปลั๊กไฟไว้อยู่ตลอดเวลาในการใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างหลักๆกัน ส่วนเรื่องดีไซน์อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับสำหรับผมเองเอาจริงเนี่ยเลือกไม่ได้เลยครับ ตัวของตัวที่เป็นตัวของ t3 Plus ผมก็ชอบในความที่มันเป็นเหมือนเป็นหน้ายิ้มยิ้ม robot นิดๆ ผมก็จะมักจะมีตัวที่เป็นตัว character Wall-E มาตั้งอยู่ใกล้ผมรู้สึกว่าเออมันคล้ายๆแบบนั้น แต่คือพอมาเป็นตัว บี ที ไฟว์ ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นอีก character หนึ่งของดีไซน์เนี่ยที่มันดูคลาสสิกอ่ามันดูไม่ได้เก่า แล้วมันก็ดูไม่ได้ใหม่จ๋ามากนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่เรื่องจริงๆนะครับ ในด้านการใช้งานของตัวลำโพง บี ที ไฟว์ ตัวนี้หลักๆนะครับในการเชื่อมต่อก็คือ bluetooth นะครับแล้วก็ช่องการเชื่อมต่อแบบสาย สามจุดห้า เนี่ยจะมีให้เสียบอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งผมได้ลองทั้งสองแบบแต่เดี๋ยวค่อยๆ เรียบเรียงกันไปนะครับ ในการใช้งานหลักๆก็คือเป็นการเชื่อมต่อแบบ bluetooth ผมว่าตรงนี้ทุกคนพอจะ get นะครับว่าพอเสียบปลั๊กเสร็จกด pair bluetooth เสร็จเราก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งเรื่องเสียงเนี่ยอยากให้ไปฟังกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาว่ากันนะครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้างครับ
Another guy looking for the perfect lover, the kind of love you only see in another. I wasn't waiting for some shiny unicorn. I have nothing I running and you don't, but all of a sudden you're the hero of my story. I celebrate the love and all its stormy glory. I still remember the way this whole thing started. I was walking down the city, feeling down and broken hearted. But then I get
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเสียงตัวของ Audio Pro BT5 นะครับอย่างที่ทุกคนได้ยินกันไปเนี่ยสำหรับผมเองที่เป็นคนทำทดสอบตัวลำโพงตัวนี้นะครับ character เสียงสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาให้เสียงที่ใหญ่แหละด้วยแบบสิ่งที่ทุกคนได้ยินกันเนี่ยอันนี้ผมเปิดในระดับสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโดยประมาณประมาณนี้ด้วยความที่กำลังขับเขาเยอะอยู่พอสมควรตรงนั้นผมก็จะไม่ได้เร่งอะไรมากที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ได้ยินรายละเอียดทั้งหมดของเพลงเท่าที่ตัวลำโพงตัวนี้ทำได้อยู่แล้วนะครับ character ของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็น overall แบบกลมๆครับไม่ได้แบบโหคมแบบแหลมเปียวครับแล้วก็ไม่ได้แบบโหลงต่ำลึกมากขนาดนั้น overall โดยรวมเนี่ย character เสียงเนี่ยคือสามารถที่จะใช้ฟังโดยรวมๆเนี่ยได้ทุกๆแนวครับสิ่งที่ผมทดสอบต่อมานะครับกับลำโพงตัวนี้เนี่ยก็คือการเชื่อมต่อการฟังผ่านตัว DAC แล้วก็ฟังเพลงแบบ lossless ครับว่าการให้เสียงของเขาเนี่ยมันจะกำลังขับเพิ่มขึ้นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้จะแตกต่างกับการที่ใช้ฟังบลูทูธอยู่นิดนึงครับการใช้ฟังบลูทูธเนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงเขาจะกลางๆให้เสียงได้ดีในทุกๆแนวแต่พอต่อตัว DAC เข้าไปแล้วก็ฟังเพลงที่เป็น lossless อะไรแบบนี้ สิ่งแรกที่ผมรู้สึกเลยตั้งแต่กด play ปุ๊บแล้วเสียงมันมาเนี่ยก็คือเสียงเบสเขามีกำลังขับเพิ่มขึ้นเสียงเบสเสียงต่ำมาเยอะขึ้นครับตรงนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยว่าว่าเออเขาทำขึ้นไปได้อีกนะตรงนั้นพอเสียงเบสเสียงต่ำมาเยอะเนี่ยอันนี้ถามว่าโอเคไหมผมเบื้องต้นผมโอเคแต่คือถามว่าผมชอบซะทีเดียวไหมกลายเป็นว่าผมกลับชอบว่า ต่อแบบบลูทูธอะให้เสียงแบบกลางๆไม่ต้องหนักมากในเรื่องเสียงเบสเสียงต่ำเนี่ยตรงนั้นอะเป็นสิ่งที่ผมชอบใน character ของการเชื่อมต่อแบบบลูทูธซะมากกว่านะครับแต่ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าถ้าใครมี DAC แล้วอยากต่อฟังแบบที่เป็น lossless เข้าไปเนี่ยตรงนี้ตัวลำโพงจะให้ character เสียงประมาณนี้ครับโดยรวมนะครับสำหรับตัวของ Audio Pro BT5 เนี่ยเท่าที่ผมได้ใช้งานเนี่ยผมว่าถ้าเป็นคนที่ชอบความไม้ไม้ชอบกลิ่นไม้ชอบแบบดีไซน์เป็นมีความไม้ผสมแบบนี้อันนี้น่าจะถูกใจเพราะว่าดีไซน์พอมันเป็นไม้เนี่ยผมว่ามันจะเป็นดีไซน์แบบไม่เก่าแล้วก็ไม่ได้ใหม่เกินไปตรงนั้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกกับตัวของ BT5 นะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าคุณมีที่วางลำโพงเป็นที่เป็นทางโดยที่ไม่ต้องเคลื่อนย้ายไปไหนเนี่ยตัวเนี้ยจะโอเคครับเพราะว่าถ้าคุณไปซื้อตัวของ t3 Plus ตัวนั้นแล้วคุณไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนเลยเนี่ยกำลังขับตัวนั้นมันก็จะน้อยกว่าตัวเนี้ยให้กำลังขับที่เยอะกว่านะครับแล้วก็ character เสียงอย่างที่บอกไปเนี่ยพอฟังเราต่อแบบบลูทูธก็จะเป็นกลมๆแบบนี้ใช่ไหมกลมๆที่แบบไม่ได้แบบโดดเด่นไปด้านใดด้านหนึ่งแบบมากนักนะครับตรงนั้นแต่พอต่อ DAC เข้าไปฟังเพลงแบบ lossless เนี่ยตรงนี้จะให้น้ำหนักเสียงเบสเสียงต่ำเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมานะครับแต่ถ้าถามผมเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยผมกลับชอบ character เสียงตอนที่ต่อแบบบลูทูธซะมากกว่านะครับกับตัวของ BT5 นะครับทั้งหมดก็เป็นตัวลำโพง Audio Pro BT5 นะครับใครสนใจเนี่ยอันนี้ลองไปเลือกดูกันได้นะครับเดี๋ยวผมทำ list ไว้ให้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวของลำโพง Audio Pro ทุกรุ่นเลยเนี่ยตอนนี้มีจำหน่ายที่ไหนบ้างนะครับสำหรับผมตอนนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ